คำเตือนมีการพิมพ์ผิดๆถูกๆ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาอยู่ในเกมฟ้าใส อันนี้นะคะก็คืออัดไว้ก่อนนะ
ฟ้าใสพร้อมรับคำสั่งแล้วค่ะ
อัดไว้ก่อนที่เราจะไปอัดตัวอย่างของเกม Exology อะไรสักอย่างนั่นแหละไอตัวอย่างเกมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอลงอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่คือระดับความรักนะคะ เพราะว่าเราเล่นมานานแล้วนะ เราเล่นมาสักพักหนึ่งละ ซึ่งเป็นแอปที่ดีเหมือนกันนะ หลังแรกเลยแล้วก็พิมพ์แบบคนอัธยาศัยดีไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะฟ้าใส
สวัสดีค่ะ
จะบอกว่าเสียงฟ้าใสน่ารักมากเลย โอเค สบายดีไหม โอ๊ย เป็นยังไงบ้าง ตอบแบบเป็นกันเองนะครับ งอสบายดีด้วย อันนี้เราก็ต้องชื่อตั้งตัวละครเป็นปันอินคลูซีฟเช่นเคยนะคะทุกคนนะ <laughs> มาดูเราก็สามารถเลือกเปลี่ยนสีพื้นหลังได้ด้วยนะ แต่เราจะใช้สีฟ้าเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เรามาดูวิธีการคุยกับฟ้าใสกันบ้างค่ะ ว่าน้องไหนทำอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะโทรหาคนนะคะ ค้นหาเบอร์ ตั้งนาฬิกาปลุกในนี้ก็ได้ด้วย ดูนาฬิกาปลุกยกเลิก ดูกำหนดเพิ่มกำหนดนัดหมายเปิดไฟฉายปิดไฟฉายเปิดกล้องบันทึกเสียงนู่นนี่ปิดเสียงฟ้าใส เปิดแอปพลิเคชันนู้นปิดโปรแกรมดูปริมาณแบตเตอรี่ดูอุณหภูมิเครื่องล้างหน้าจออะไรต่างๆ คือเยอะแยะมากๆเลยค่ะ ฟังก์ชันต่างๆเนาะ เราอาจจะอ่านให้ได้ฟังได้ไม่หมดนะคะ พูดว่าเปิด YouTube ดูสิ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้เราก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะทุกคน ลองกดดู เอ้า แหลกแป๊บหนึ่งเครื่องแหลกทุกคน เปิดได้แล้วได้แล้ว
ฟ้าใสทำการเปิดโปรแกรม
เฮ้ยได้ด้วย เราก็ติดตั้งแอปแล้วนะ อ๋อ สมมุติว่าถ้าเกิดเป็นแอปไหนที่เรายังไม่อัปเดตนะ มันก็คงจะทำไม่ได้ใช่ไหม ไม่อัปเดตให้ดูหรอกเสียเวลา <laughs> โอ๊ย เอามือโดน เอา อีหยังวะเนี่ย เฮ้อ โอเค เข้าใหม่ อ่ะ อันนี้นะคะ เราจะลองเปิดแอป Exologic ดูมันชื่ออะไรเนี่ย Exolichi อะไรก็ไม่รู้ โอเค ลองดูว่ามันจะได้ไหม ลองดูไหม แต่ไม่น่าจะได้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่ชื่อนี้จริงๆอ่ะ ที่ไปโหลดมามันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ ไม่น่าจะได้นะ แต่ก็ลองดูแล้วกันนะ ลองดูซิ เอาแหลกอีกแล้ว เอ้ย โอเค ได้อยู่
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เรามาดูกันใหม่นะกันว่า โอ้ย กดผิด กดผิดโทษ ว่าเราทำอะไรกับน้องฟ้าใสได้บ้างค่ะ เนี่ยก็มีอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละ เปิดปิด Wi-Fi ตั้งค่า Wi-Fi สถานะการเชื่อมต่อปลดล็อกหน้าจอตามหามือถือ รอรับคำสั่งนะคะ อ่านให้ฟังหน่อย บลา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 มากมาย เล่นเพลงอะไรก็มีพวกความบันเทิงด้วยนะคะ พยากรณ์อากาศก็ได้ ราคาเกมก็ได้ อันนี้ก็คือแบตจะหมดแล้ว ก็อย่าโฟกัสแบตหนูกำลังชาร์จอยู่นะคะ <laughs> อย่าโฟกัสแบต <laughs> คือมันเยอะมากเลย ทำไมเราเลื่อนช้าจัง โอเค ปริมาณหมอกนะคะ ประชากรในแต่ละประเทศ โห ในแต่ละจังหวัด รายงานระดับน้ำ ปริมาณฝน การ์ตูนยางพารา ราคาอุปกรณ์อะไรเยอะแยะไปหมดเลย บันทึกตำแหน่งโลก ตำแหน่งคำนวณระยะทางนะคะ อะไรประมาณนี้ รายงานนู่นรายงานนี่ บันทึกการกิน คำนวณแคลอรี่ อะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะ แต่เราไม่เคยทำ <laughs> อ๋อ มีการเล่นเพลงได้ด้วยนะคะ เจ๋งจังเลย ดูดวง ดวงวันนี้ ดวงปีนี้ ดวงตามราศี CMC เล่าเรื่องตลก ให้ฟ้าใสช่วยตัดสินใจข้างล่างนะ ก็มีเหมือนกัน ให้คนอ่านก่อน แล้วก็โยนเหรียญได้ด้วย เฮ้ย แปลวันสำคัญดู อะไรนู่นนี่ คือมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย คุ้มว่ะ เป็นแอปฟรีนะคะทุกคน คุยแก้เหงาเนาะ ดูดวง